ซีรีส์ Game of Thrones สงครามมหาศึกชิงบัลลังก์ ซีรีส์ที่ถูกยกย่องว่าเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดตลอดกาล แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกัน เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง SLOTZEE ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปด้วยนะครับ หน่วย Night's Watch หน่วยที่ทำหน้าที่ปกป้อง The Wall กำแพงที่แบ่งกันระหว่างทั้ง 7 อาณาจักรกับเขตหิมะ ตอนนี้หน่วย Night's Watch พวกเขาทั้ง 3 คนได้ออกไปทำภารกิจติดตามคนเถื่อนคนที่อยู่นอก The Wall ก่อนที่หนึ่งในหน่วย Night's Watch จะเจอเข้ากับศพของคนเถื่อนที่ถูกสังหาร และถูกทำเป็นสัญลักษณ์บางสิ่ง ก่อนที่เขาจะเจอเข้ากับศพของเด็กหญิงที่ถูกสังหารทำให้เขาตกใจอย่างมาก เขารีบกลับไปแจ้งให้กับหัวหน้าหน่วยได้ทราบและเสนอให้กลับไปที่ The Wall แต่หัวหน้าหน่วยก็สั่งให้พวกเขาขึ้นมาและกลับไปดูศพอีกครั้ง เมื่อพวกเขาได้ไปถึงที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าศพเหล่านั้นได้หายไปจนหมด หัวหน้าหน่วยก็บอกว่าพวกคนตายน่าจะย้ายถิ่นไปแล้ว พวกเขาได้ทำการสำรวจบริเวณรอบๆนั้น ก่อนที่หัวหน้าหน่วยจะถูกไนท์คิงราชา White Walker สังหาร และตอนนี้เขาได้เจอเข้ากับศพเด็กหญิงที่ถูกสังหาร ดวงตาของเธอนั้นเป็นสีฟ้า ตอนนี้เธอได้กลายเป็นพวก White Walker ไปแล้ว เขาพยายามวิ่งหนีจนได้พบกับเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่ง พวก Night King ก็ได้ตามล่าพวกเขา ก่อนที่เพื่อนของเขาจะถูก Night King ตัดหัว หลังจากนั้นก็โยนหัวมาให้กับเขา มันทำให้เขาได้หนีลงใต้ และถูกทหารของเมืองวินเทอร์เฟลจับตัวเอาไว้ ทางด้านในเมืองวินเทอร์เฟล ตอนนี้ลูกๆของเนดสตาร์กอย่างแบนก็ได้ทำการฝึกยิงธนู โดยที่มีพี่ชายอย่างร็อบและจอห์นสโนว์คอยให้กำลังใจอยู่ ทางด้านของซันซ่าและอาญาพวกเธอก็กำลังฝึกถักเย็บผ้าอยู่ แต่เหมือนว่าอาญาจะไม่ชอบงานพวกนี้เลย ก่อนที่เธอจะแอบออกมายิงธนู และมันก็เข้าเป้าอีกด้วย หลังจากนั้นก็มีม้าเร็วมาส่งข่าวว่ามีทหาร Night's Watch ละทิ้งหน้าที่ และพวกเขาได้ทำการจับทหาร Night's Watch คนนั้นเอาไว้แล้ว หลังจากที่ร่วมสาบานเป็นหน่วย Night's Watch แล้ว โทษของการละทิ้งหน้าที่คือการประหารชีวิต เน็ตจึงบอกให้คนของเขาเตรียมม้าให้พร้อม และในครั้งนี้แบนจะต้องไปด้วย แคทลินภรรยาของเน็ตไม่เห็นด้วยที่จะให้ลูกชายของเขาไปเห็นการประหารชีวิต เน็ตบอกว่าสักวันเขาก็ต้องเห็นอยู่แล้ว เมื่อพวกเขาไปถึงลานประหารชายทหาร Night's Watch ก็เอาแต่พูดว่า White Walker ข้าเห็น White Walker เขาบอกกับเน็ตว่าข้ากลับมาเพื่อเตือนทุกคนข้าเห็นมันมากับตา White Walker ทุกคนต้องรู้ก่อนที่เน็ตจะได้ทำการตัดสินประหารชีวิตชายคนนั้น จอห์นบอกกับแบนว่าอย่าเบือนหน้าหนี หลังจากนั้นเน็ตได้ลงดาบจนหัวของชายคนนั้นหลุดจากบ่า ก่อนที่พวกเขาจะกลับเน็ตได้เข้ามาคุยกับลูกชายของเขา เน็ตถามแบนว่ารู้ไหมทำไมพ่อถึงฆ่าเขา แบนก็ตอบว่าเขาละทิ้งหน้าที่ ก่อนที่เน็ตจะบอกว่าคนที่สั่งประหารสมควรจะลงดาบเอง แบนจึงถามพ่อของเขาว่าจริงเหรอที่เขาเห็น White Walker เน็ตจึงตอบไปว่า White Walker สาบสูญไปนับพันปีแล้ว คนวิกลจริตมักจะเห็นในสิ่งที่เขาอยากเห็น ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับวินเทอร์เฟล ระหว่างทางพวกเขาได้เจอกับซากของกวางที่มันนอนตายอยู่ พวกเขาทำการสำรวจบริเวณรอบๆ ก่อนที่จะพบหมาป่า Dire Wolf หมาป่าที่มันอาศัยอยู่นอกเดอะวอลล์และมันไม่เคยลงมาทางใต้ของเดอะวอลล์ แบนจึงถามว่าพวกมันจะเป็นยังไง แม่พวกมันตายแล้ว เน็ตจึงสั่งให้ฆ่าพวกมันซะ ไม่มีแม่ พวกมันก็ไม่รอดอยู่ดี ก่อนที่แบนจะขอให้เลี้ยงเจ้าหมาพวกนี้เอาไว้ จอห์นจึงเสนอว่าหมาป่ามันมี5ตัว ก็ให้ลูกของท่านเลี้ยงมันคนละตัวไปเลยสิ เพราะยังไงหมาป่าไดวูฟก็เป็นสัญลักษณ์ประจำตระกูลอยู่แล้ว เน็ตจึงตอบว่าเจ้าฝึกมันเองละกัน ให้อาหารมันเอง และถ้าตายเจ้าก็ฝังมันเองด้วย พวกเขาได้ทำการขนเจ้าหมาน้อย กลับไปที่เมืองวินเทอร์เฟล ก่อนที่จอห์นจะพบว่ายังมีหมาป่าเหลืออีกตัว และมันเป็นตัวสีขาว เกรจอยก็บอกให้จอห์นรับเลี้ยงเอาไว้ ตัดภาพมาที่เมืองหลวงอย่างคิงแลนสดิงตอนนี้พวกเขาได้ทำพิธีกรรมศพของจอห์นแอรินมือขวาของกษัตริย์ที่ได้ตายไป ก่อนที่เจมี่จะเข้ามาคุยกับเซอร์ซี่พี่สาวฝาแฝดของเขา และตอนนี้เซอร์ซี่เป็นกังวลอย่างมาก เธอกลัวว่าจะมีคนอื่นรู้ว่าจอห์นแอรินมือขวาของกษัตริย์ตายยังไง เจมี่ก็บอกว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าจอห์นแอรินตายได้ยังไง คนตายจะไปบอกใครได้ ถ้ากษัตริย์รู้ว่าจอห์นแอรินตายด้วยฝีมือของพวกเรา ตอนนี้หัวของพวกเราคงไปแขวนไว้หน้าประตูเมืองแล้ว ที่เมืองวินเทอร์เฟล แคทลินได้มาแจ้งกับเน็ตว่ามีนกส่งสารมาจากคิงแลนสดิง ตอนนี้จอห์นแอรินสิ้นชีพแล้วด้วยโรคภัย เน็ตจึงถามว่าแล้วน้องสาวของเจ้ากับลูกล่ะ แคทลินก็บอกว่าไลซาน้องสาวของเธอ ภรรยาของจอห์นแอริน พวกเขาสุขภาพแข็งแรงดี เธอจึงบอกว่าตอนนี้กษัตริย์กับคนของพวกเขาได้เดินทางมาที่นี่ ก่อนที่พวกเขาจะจัดเตรียมของเพื่อต้อนรับกษัตริย์ หลังจากนั้นขบวนกษัตริย์แห่งคิงแลนสดิงได้เดินทางมาที่เมืองวินเทอร์เฟล แบนได้ปีนขึ้นไปดูขบวนของกษัตริย์ ก่อนที่เขาจะโดนแม่ดุและขอให้แบนอย่าปีนอีก ตอนนี้ขบวนกษัตริย์ได้มาถึงวินเทอร์เฟลแล้ว ประชาชนได้ออกมาต้อนรับกษัตริย์ ก่อนที่โรเบิร์ตบาราเทียม กษัตริย์แห่งคิงแลนสดิงจะได้ลงมาจากม้า และดูเหมือนว่าตอนนี้ซันซ่าปลื้มเจ้าชายจอฟฟี่ โรเบิร์ตได้ทักทายเน็ต พวกเขาไม่ได้เจอกันมา 9 ปีแล้ว โรเบิร์ตเข้าไปทักทายลูกๆของเน็ต ก่อนที่ราชินีเซอร์ซี่จะลงมาจากรถม้า โรเบิร์ตขอให้เน็ตพาไปที่สุสาน เขาอยากจะไปเคารพสุสานลีอาน่าสตาร์กน้องสาวของเน็ตผู้หญิงที่โรเบิร์ตเคยรัก เน็ตจึงขอให้โรเบิร์ตเล่าถึงการตายของจอห์นแอริน โรเบิร์ตก็บอกว่า ตอนแรกเขาก็ดีๆอยู่ และจู่ๆตัวก็ร้อนจัดไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคอะไร ซึ่งจอห์นแอรินก็เปรียบเสมือนพ่อของพวกเขา ที่คอยสั่งสอนพวกเขา ทั้งโรเบิร์ตและเน็ต โรเบิร์ตจึงขอให้เน็ตไปเป็นมือขวาให้กับเขาแทนจอห์นแอริน โรเบิร์ตบอกว่าถ้าน้องของเจ้ายังอยู่ ตอนนี้เราคงได้เป็นดองกันแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่สาย ข้ามีลูกชาย เจ้ามีลูกสาว เราจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกัน โรเบิร์ตได้เข้าไปไว้อาลัยสุสานของลีอาน่าสตาร์ก และเขาบอกว่าลีอาน่าไม่สมควรที่จะมาอยู่ที่นี่ เธอน่าจะได้อยู่กับข้า ข้าฝันว่าได้ฆ่าพวกทาเกเลียน คนที่แย่งคนรักของข้าไปทุกคืนเลย ก่อนที่เน็ตจะบอกว่าพวกทาเกเลียนตายไปหมดแล้ว แต่โรเบิร์ตก็บอกว่าพวกมันยังตายไม่หมด ส่วนทีเรียน แลนนิสเตอร์ น้องชายของเจมี่ เขาได้ทำการเสพสุขกับสาวๆแดนเหนือ ทางด้านของฝั่งทวีปเอ็กซอส ไดเนริส ทาเกเลียน กับพี่ชายของเธอ ลูซัวริส ทาเกเลียน ได้อาศัยอยู่ที่เพนทอส ตอนนี้พวกเขาได้วางแผนที่จะกลับไปยึดบ้านของพวกเขาอย่างคิงแลนส์ดิงคืน ก่อนที่แดเนริสจะลงไปในอ่างน้ำที่มันร้อน และเธอก็ไม่เป็นอะไร หลังจากนั้นพวกเขาได้นัดกับเผ่าโดทากี้เพื่อทำการแลกเปลี่ยนกองทัพกับเดเนริส ก่อนที่คาวดาโกหัวหน้าของเผ่าโดทากี้จะมาถึง ลูโซลิสบอกกับน้องสาวของเขาว่าเห็นไหมว่าคาวดาโกผมยาวแค่ไหน พวกโดทากี้ถ้าต่อสู้แพ้จะต้องถูกตัดผม แต่คาวดาโกเขาไม่เคยแพ้เลยสักครั้งเดียว และเขาก็เป็นนักฆ่าที่ยอดเยี่ยมที่สุด เจ้าจะได้เป็นราชินีของเขา เดเนลิสบอกกับพี่ชายเขาว่าข้าไม่อยากเป็นราชินีของเขาข้าอยากจะกลับบ้าน ลูชัวลิสก็บอกว่าเราจะกลับบ้านพร้อมกับกองทัพของโดทากี้และข้าจะยอมให้กองทัพทหารทั้ง 40,000 คนรวมทั้งข้าด้วยได้เสพสุขกับเจ้าถ้ามันจำเป็นจะต้องทำ ทางด้านของวินเทอร์เฟลซันซ่าถามกับแม่ของเธอว่าเธอกับจอฟฟี่จะได้แต่งงานกันเมื่อไหร่ เธอขอให้แม่ของเธอบอกให้พ่อของเธอนั้นตอบตกลงไป เธอบอกว่ามันเป็นความปรารถนาเดียวของเธอ และอีกหน่อยเธอจะได้เป็นราชินีทำให้แคทลินอึ้งไปเลย งานเลี้ยงในวินเทอร์เฟลได้เริ่มขึ้นทางด้านจอห์นสโนว์เขาได้ออกมาฝึกซ้อมด้านนอกเพียงคนเดียว ก่อนที่เบนเจนอาของพวกเขาจะกลับมาถึงวินเทอร์เฟลซึ่งเบนเจนก็เป็นหนึ่งในหน่วยไนท์วอชจอห์นดีใจที่ได้พบอาของเขาอีกครั้งเบนเจนจึงถามจอห์นว่าทำไมไม่เข้าไปงานเลี้ยงจอห์นก็บอกว่าเขาไม่อยากให้สตาร์คเสื่อมเสียพอมีลูกนอกสมรสอย่างเขาร่วมโต๊ะอาหารด้วยเบนเจนจึงบอกว่าที่ The Wall พวกเขาต้อนรับเจ้าเสมอก่อนที่จอห์นจะขอให้อาของเขาพาเขากลับไปที่ The Wall ด้วยเบนเจนจึงขอเข้าไปในงานและเขาได้เข้าไปคุยกับเน็ตเน็ตถามว่ารู้จักกับชายที่ถูกประหารไหมเบนเจนบอกว่ารู้จักสิเขาฝีมือดีอีกด้วยเน็ตจึงเล่าให้ฟังว่าชายคนนั้นพูดถึงเรื่อง White Walker ทางด้านของซานซ่าได้เข้ามาแนะนำตัวกับเซอร์ซี่หลังจากงานเลี้ยงได้จบลงเน็ตกับแคทลินได้คุยกันเน็ตบอกว่าเขาจะไม่ยอมจากที่นี่ไปก่อนที่รูวินจะเข้ามาขอพบแคทลินเขาได้ยื่นจดหมายให้กับแคทลินแต่แคทลินได้อ่านจดหมายเธอกำลังจะเผามันทิ้งเน็ตจึงเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นเธอก็บอกว่าไลซ่าน้องสาวของเธอนั้นได้หนีออกจากคิงแลนสติงและไลซ่าก็เขียนจดหมายมาบอกว่าจอห์นแอรินถูกสังหารและเป็นฝีมือของพวกแลนนิสเตอร์และตอนนี้กษัตริย์ตกอยู่ในอันตรายมันทำให้เน็ตต้องตัดสินใจลำบากและเขาก็ไม่อยากให้เพื่อนของเขาตกอยู่ในอันตรายอีกด้วย ทางด้านของโดทากี้งานแต่งของคาดาโก้กับเดเนลิสที่กำลังจะเริ่มขึ้นและบ้านป่าเมืองเถื่อนอย่างโดทากี้ก็มีการฆ่ากันในงานแต่งงานหลังจากนั้นทุกคนก็เอาของมามอบให้กับเดเนลิสเซอร์โจรามอมมอนคนที่เคยรับใช้พ่อของเธอก็เอาหนังสือมามอบให้กับเดเนลิสและเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสข้าก็น่าจะได้รับใช้ท่านทางด้านของมาจิสตาได้มอบไข่มังกรให้กับเดเนลิสก่อนที่คาดาโกจะมอบม้าสีขาวให้กับภรรยาของเขาก่อนที่เขาจะพาเธอไปจ้ำบะกันที่ชายหาด ในเมืองวินเทอร์เฟลและตอนนี้พวกเขาได้เตรียมตัวที่ออกไปล่าสัตว์ซึ่งเน็ตก็ได้ตอบตกลงข้อเสนอที่เป็นมือขวาของโรเบิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ขบวนของเน็ตกับโรเบิร์ตได้ออกไปล่าสัตว์แบนได้ปีนขึ้นไปในหอคอยร้างในเมืองวินเทอร์เฟลและได้พบว่าเจมี่กับเซอร์ซี่พี่น้องฝาแฝดกำลังมีอะไรกันอยู่เจมี่จึงจับตัวแบนเอาไว้เซอร์ซี่ก็บอกว่าเขาเห็นเรานะก่อนที่เจมี่จะบอกว่าข้ายอมทำก็เพราะรักหลังจากนั้นเขาได้ทำการผลักแบนตกลงมาจากหอคอย และเรื่องราวในตอนที่ 1 ก็จบไว้เพียงเท่านี้ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ